สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาและส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะ รวมถึงส่วนที่ถูกตัดออกไปของเรื่อง Overlord โดยคลิปนี้นะครับ จะเป็นของซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สิบเอ็ด กันนะครับ จะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจ ตรงไหนที่หายไป ไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวของเดมิเอิร์ธกันก่อนเลยครับ ในการวางแผนการประชุมก่อนเริ่มภารกิจ ภารกิจคราวนี้เดมิเอิร์ธมุ่งมั่นแบบเต็มที่สุดๆไปเลย เพราะตัวเขานั้นรู้สึกว่าไม่อยากให้ผู้พิทักษ์ชั้นหายหน้าไปมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะจากเรื่องของแชลเทีย โคคิวทัส และยังมาเรื่องของเซบาสอีก เดมิเอิร์ธมองว่าความผิดพลาดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความอับอาย หากผิดพลาดไปมากกว่านี้ ตัวตนระดับสูงที่ถูกรังสรรค์โดยเหล่าผู้สูงส่ง ก็อาจถูกเคลือบแคลงในความสามารถได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือเพื่อแสดงให้ไอซ์เห็นว่าผู้พิทักษ์ชั้นก็ยังมีประโยชน์ และเพื่อความไว้เนื้อเชื่อใจของไอซ์นั่นเองครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าเดมิเอิร์ธจริงจังกับแผนคราวนี้เป็นอย่างมาก คือแม้เดมิเอิร์ธจะเพิ่งมาถึงเมืองหลวงของรีเอทีเซ่ได้ไม่นาน แต่เขาก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ ไปจนถึงองค์กรมืดอย่างพวกแปดนิ้วเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้นั้นทำให้แม้แต่เซบาสยังต้องตกใจ วัตถุที่คลายใช้ย้อมสีเกราะ สิ่งนี้เป็น magic item ที่มีชื่อว่า magic dye หรือสีย้อมเวทมนต์ นอกจากนี้มันจะมีพลังต้านทานกรด ไฟ หรือไอเย็นอยู่ด้วยครับ สำหรับการโจมตีฐานทัพขององค์กร แปด นิ้ว ได้แบ่งแยกออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้าหน่วยแยกกันออกไป ซึ่งคลายนั้นรู้สึกกดดันไปอย่างมาก สาเหตุนั้นก็เพราะคลายถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในหัวหน้ากลุ่ม และทำไมคลายถึงถูกเลือก เพราะเขานั้นแข็งแกร่งกว่าทหารทั่วไป นอกจากนี้อดีตทีมนักผจญภัยระดับโอริฮันคอนเพียงทีมเดียว จากมาควิสเรเวนก็ยังมาช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้อีกด้วย นอกจากนั้นบรรดาหัวหน้ากลุ่มก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มกุหลาบคราม มาควิสเรเวน กาเซฟสโตนอฟ และองค์ชายซาแนก ที่รับหน้าที่ควบคุมกรณีเกิดเหตุวุ่นวาย แต่ภายในนี้ไม่มีใครไม่มีตัวตนใดที่แสดงถึงองค์หญิงเรนเนอร์อยู่เลย ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผลักดันให้คลายกลายมาเป็นหนึ่งในหัวหน้ากลุ่ม เพื่อให้รู้ว่าเรนเนอร์มีการเกี่ยวข้องอย่างมากกับแผนการครั้งนี้ และในกลุ่มของคลายนะครับ ก็มีสมาชิกดังนี้ครับ คลายที่เป็นหัวหน้า เบรนเป็นรองหัวหน้า นอกจากนั้นก็จะเป็นอดีตนักผจญภัย ระดับโอริฮันคอนจำนวน สี่ คน ทหารพลเรือนของมาควิสเลเวนจำนวน ยี่สิบ คน นักบวชระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับมาควิสเลเวน และสมาชิกสมาคมเวทมนต์ที่เป็นกองกำลังสนับสนุนอยู่ข้างหลัง รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน สามสิบสอง คน ในการเดินทางของกลุ่มคลายนั้น พวกเขาหลีกเลี่ยงที่จะจุดคบไฟ เพื่อลดการสังเกตของคนอื่น และไอเทมที่เสริมส่วนตรงนี้ก็คือหมวกของคลายนั่นเองครับ ถึงในอนิเมะนะครับ เราจะไม่เคยเห็นคลายใส่มันเลยก็เถอะ โดยส่วนของหมวกนี้มันจะมีความสามารถแบบเดียวกับ Helm of Dark Vision หรือหมวกเกราะมองเห็นความมืด แม้จะมีขีดจำกัดในการมองเห็นแค่ สิบห้า เมตร แต่ภาพที่เห็นในระยะที่ว่ามานี้ ก็สว่างราวกับอยู่ในตอนกลางวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ full plate ที่มีส่วนประกอบของมิทริลก็ต่างจากของที่ทำจากโลหะ เพราะพวกมันนะครับ ไม่ส่งเสียงหนวกหูแม้แต่น้อย เมื่อรวมกับพลังเวทที่เสริมเข้าไป ก็ทำให้แทบไม่มีเสียงโลหะเลยครับ สำหรับราชันอมตะดีบานอก ตัวจริงของเขาก็คือเอลเดอริสที่กำเนิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยพื้นฐานแล้ว undead ที่กำเนิดขึ้นมาจากสถานที่ที่มีความตายอยู่มาก จะมีจิตใจฟอนเฟะ เคียดแค้นชิงชัง และจ้องเอาชีวิตผู้อื่น แต่ undead ที่มีสติปัญญาส่วนหนึ่ง จะสามารถควบคุมความเคียดแค้น และสร้างความสัมพันธ์กับคนเป็นได้ และดีบานอกก็เป็นเอลเดอร์ลิสประเภทนี้ครับ สำหรับเส้นทางชีวิตของดีบานอกก็เป็นดังนี้ต่อไปครับ เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเขานั้นคือการเรียนรู้เวทมนต์ แต่ undead อย่างเขาก็ไม่สามารถเรียนรู้เวทมนต์จากใครได้ ทำให้ในตอนแรกเขาคอยฆ่านักเดินทาง และแย่งชิงเงินทองมา เพื่อใช้เป็นค่าตอบแทนในการร่ำเรียนเวทมนต์ แต่เมื่อพ่ายแพ้ให้กับนักผจญภัยและหนีมาได้ เขาจึงคิดหาวิธีใหม่ นั่นคือการไปรวมอยู่กับพวกทหารรับจ้าง แต่ก็เพราะการที่ยิง fireball ได้รัวๆทำให้ตัวตนที่เขาเป็น undead นั้นถูกเปิดเผย และเป็นอีกครั้งที่ดีบานนอกต้องหนีออกมา และคนที่เข้ามาช่วยเหลือเขาไว้ ในตอนที่หมดหนทางก็คือซีโร่ ซีโร่ให้ดีบานอกใช้เวทมนต์ตามคำสั่งที่ได้รับ โดยจ่ายค่าตอบแทน เป็นการที่ดีบานอกจะได้เรียนรู้เวทมนต์ต่างๆ และนี่คือที่มาที่ไปของราชันอมตะดีบานอกหนึ่งในหกแขนขององค์กรดำมืดแปดนิ้ว ที่มาแป๊บเดียวก็โดนเซบัสอัดเละนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มาต่อกันที่ศพที่สองซิบิตาเริงระบำ เอโดสเทรม สำหรับโลกนี้มีการเสริมพลังที่เรียกว่า Dance อยู่ครับ เป็นการเสริมเวทมนต์ให้อาวุธเคลื่อนไหวได้ราวกับเต้นรำ แต่การเสริมเวทมนต์นี้ก็ทำให้แค่เคลื่อนไหวได้แบบเรียบง่าย ไม่เหมาะใช้เป็นการโจมตีหลัก อย่างมากแค่ใช้ลอบโจมตีหรือคุมเชิงศัตรู หรือถ้าเป็นการต่อสู้ของนักรบระดับเอโดสเทรมก็ใช้ได้แค่ก่อกวนอีกฝ่าย เนื่องจากการเสริมพลังเวทลงอาวุธหนึ่งชิ้นมีจำกัด ปกติแล้วจึงนิยมใช้วิธีอื่นกันมากกว่า Dance ยกตัวอย่างก็เช่น กาการันที่ใช้อาวุธเสริมพลังเวทสำหรับเพิ่มความเสียหายให้มากขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองครับ การเคลื่อนไหวของอาวุธโดย Dance นั้น จะนับคำสั่งจากความคิดของผู้ใช้ แต่หากเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่เดิมพันถึงชีวิต โดยเฉพาะถ้าทั้งสองคนมีฝีมือไม่ต่างกันมากนัก ก็ยากนักที่จะบังคับอาวุธ ซึ่งไม่ได้อยู่ในมือให้เคลื่อนไหวและจู่โจมจากสถานที่อื่นได้ แต่เอโดสเทมนั้นต่างออกไปครับ เธอสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของอาวุธได้อย่างเป็นธรรมชาติ เสมือนประหนึ่งมีนักรบที่มองไม่เห็นอยู่ตรงหน้า เหตุผลนั้นก็มาจากสมองที่มีโครงสร้างแปลกประหลาด ทำให้เธอมี talent สองอย่างที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หนึ่งคือความสามารถในการรับรู้ขอบเขตที่อยู่ในระดับผิดปกติ และสองแม้จะมีมนุษย์ที่ใช้มือซ้ายและมือขวาทำงานคนละอย่างได้โดยไม่ฝึกฝน แต่เธอมีความยืดหยุ่นที่มากกว่านั้น ถ้าจะพูดว่าเธอมีสองสมองก็คงไม่แปลกนัก และนี่ก็ทำให้เธอก้าวเข้ามาจนถึงตำแหน่งหกแขนได้ในปัจจุบัน คนต่อมาฟันมิติเปชูเรียน บุคคลที่แม้แต่เซบาสยังต้องระวัง ที่เซบาสระวังไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับ แต่เป็นการฟันมิติต่างหาก สาเหตุก็มาจากทัสมี ผู้ที่สร้างเซบาสขึ้นมานั้นไพ่ตายของทัสมีคือการโจมตีฝามิติ แม้ตัวชูเปเรียนยังไม่ไปถึงระดับนั้น และถึงฝามิติจะเป็นของปลอม แต่มันก็มีโอกาสสร้างความเสียหายแก่เซบาสได้ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ฉายาฟันมิตินั้นมาจากกระบวนท่าปีศาจที่ชักดาบยาวราวหนึ่งเมตรออกมาจากฝัก แล้วฟันศัตรูที่อยู่ไกลออกไปกว่าสามเมตรให้ขาดสองท่อนได้ แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่การฟันมิติเลย ตัวตนที่แท้จริงคือดาบครับ เป็นดาบที่ถูกเรียกว่าอุรุมิ หรือดาบแส้ เป็นดาบยาวที่สร้างจากเหล็กอ่อนนุ่มและโค้งงอได้อย่างดีเยี่ยม โดยเล่มที่เปชูเรียนใช้นี้ถูกรับบางจนถึงขีดสุด จนควรเรียกว่าดาบเส้นด้าย และเนื่องจากเมื่อดึงออกจากฝักด้วยความเร็วสูง จะฟันศัตรูโดยทิ้งไว้เพียงแสงสะท้อน จึงทำให้เขาได้รับฉายาฟันมิติมา หากเทียบกับหกแขนคนอื่นแล้ว ก็เป็นวิชาที่ใกล้เคียงกับการหลอกลวง แต่นี่ก็เป็นอาวุธที่ใช้ยากมาก การที่เปชูเรียนสามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ก็สามารถบอกได้เลยว่าเขาเป็นนักรบมากฝีมือคนหนึ่งเลย ศพสุดท้ายที่เซบาสสังหารไป คือพันสังหารมามวิส สำหรับอาวุธหลักของมามวิสคือ Rose Thorn หรือหนามกุหลาบ ที่ได้รับการเสริมเวทมนต์อยู่สองชนิด อย่างแรกคือ Flesh Grinding หรือปั่นเนื้อ มันมีความสามารถที่เมื่อแทงดาบเข้าไปในร่างกาย ดาบจะปั่นคว้าเนื้อโดยรอบเข้าไปข้างใน ส่งผลให้เนื้อโดยรอบฉีกขาดเป็นแผลเวอะหวะ ส่วนความสามารถอีกอย่างคือ Assassinate Master หรือผู้ชำนาญการลอบสังหาร เป็นความสามารถเวทมนต์ที่แม้แต่แค่แผลถลอกก็สามารถทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เสริมเข้าไป นั่นก็คือพิษ ส่วนปลายของ Rose Thorn นั้นได้เคลือบพิษร้ายแรงเอาไว้หลายชนิด ซึ่งแต่เดิมแล้วมามวิสไม่ใช่นักรบครับ แต่ใกล้เคียงกับนักรบสังหารมากกว่า ซึ่งเหล่านี้หากคู่ต่อสู้ไม่ได้เตรียมการรับมือ ก็เป็นการยากครับที่จะเอาชนะมามวิสได้ แต่ตัวมามวิสเองก็มีจุดอ่อนเช่นกัน เนื่องจากพึ่งพาความสามารถของอาวุธอุปกรณ์มากเกินไป ทำให้ฝีมือดาบของเขานั้นอ่อนด้อยเล็กน้อย มีแค่ท่าแทงเท่านั้นครับ ที่เป็นความสามารถที่แท้จริง ซึ่งการแทงที่รวดเร็วดังลำแสง และยังเป็นการแทงที่เร็วเหนือการเสียซะอีก เมื่อรวมๆกับกระบวนยุทธต่างๆ ทำให้เขานั้นใกล้เคียงกับเคแมนทีน ที่เคยเป็นสมาชิกของคัมภีร์นิลกาลเลยทีเดียว สำหรับชุดเกราะของกาการัน เป็น full plate สีแดงที่มีหนามแหลมงอกออกมา บริเวณหน้าอกมีลวดลายที่คล้ายดวงตา ซึ่งชุดเกราะนี้เป็นชุดเกราะชื่อดัง ชื่อของมันคือเกสเบน ตรงส่วนของเกราะแขนจะแปลกเล็กน้อย โดยจะมีรูปสลักงูคู่หนึ่งเลื้อยพันกันอยู่ ซึ่งมันเป็นไอเทมโบราณที่มีพลังในการรักษาผู้ที่ถูกสัมผัส ชื่อของมันคือ Gauntlet of Kerukian ส่วนชิ้นอื่นๆก็จะมี Crimson Guardian หรือผู้คุ้มกันสีแดง เสื้อคลุมสีแดงที่มีความหรูหราราวกับชนชั้นสูง ข้างใต้เกราะที่มองไม่เห็นก็จะใส่ Vest of Resistance หรือเสื้อนอกต้านทาน กับ Amulet of Dragon Tooth หรือเครื่องรางเขี้ยวมังกร และ Blade of Greater Power หรือเข็มขัดเพิ่มพลัง นอกจากนั้นกาการันยังมีของสวมใส่ภายนอกที่เรามองเห็นกันก็คือ Wing Boot หรือรองเท้าเหาะเหิน กับ Circlet of Twister หรือเครื่องประดับศีรษะไต้ฝุ่น และแหวนต่างๆนะครับ ที่มีพลังแข็งแกร่งอยู่ด้วย ในฉากที่ Evil Eye ปรากฏตัวพร้อมกับหอกน้ำแข็ง เพื่อมาช่วยพวกเทีย หอกน้ำแข็งนี้เป็นเวทมนต์ระดับสี่ที่มีชื่อว่า Crystal Lance หรือหอกผนึกแก้ว สำหรับท่าที่เอนโทมาพ่นแมลงออกมาใส่ Evil Eye นั้น ท่านี้เป็นท่าไม้ตายของเอนโทมา ซึ่งในตอนที่กวาดล้างศัตรูในคฤหาสน์ก็ใช้ท่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง ทำให้ใช้ได้แค่สองครั้งเท่านั้น โดยท่าไม้ตายนี้คือการพ่นแมลงวันเขมือบเนื้อ หรือจะเรียกว่าพ่นเบรดแมลงวันออกมา ซึ่งแมลงวันพวกนี้ไม่กินเนื้อ แต่จะเจาะเนื้อเข้าไปเพื่อวางไข่ สร้างตัวหนอนจำนวนมากออกมาชอนไชร่างกายของเหยื่อ และสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง และสิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือ มันจะสร้างกองทัพแมลงวันออกมาโจมตีทุกคนที่อยู่ในขอบเขต ยกเว้นแค่บุคคลพิเศษเท่านั้นครับ สำหรับเวทมนต์ Vermin Bane ที่ Evil Eye ใช้นั้น ว่าง่ายๆ คือเวทฆ่าแมลงครับผม โดยเวทนี้เป็นเวทมนต์ original ที่ Evil Eye คิดขึ้นมา เพราะเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน ในบรรดาเทพปีศาจก็มีเทพปีศาจแมลงอยู่ด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของเรื่อง Overlord Season สอง ตอนที่ สิบเอ็ด เนื้อหาที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และสำหรับใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ มา donate ก็ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ